จำดีก็ได้
ไส้ลงไปกองอยู่รวมกันที่เดียวเลย
ค่ำคืนที่ยังนอนไม่ได้ ภารกิจผลักดันช้างให้กลับคืนสู่ป่าคือหน้าที่ที่ไม่เคยหยุด แม้ในยามค่ำคืนที่ดึกดื่น เจ้าหน้าที่ยังต้องขับรถออกตามหาโขลงช้าง พวกเขาทำเพื่อปกป้องพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน ที่อาจได้รับความเสียหายจากเหล่าช้างป่าที่เดินทางออกมาจากถิ่นอาศัย การตื่นตัวทุกนาทีคือหน้าที่ที่เลี่ยงไม่ได้
อย่างฉลาดอ่ะ
เพราะว่าทุกความล่าช้าอาจหมายถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ในช่วงกลางวันจากการเดินลาดตระเวนพบว่าสวนยางของชาวบ้าน
ต้องตัวมีงาแหละเนาะที่มันแทะ
ถูกช้างป่าเข้าทำลาย ต้นยางเสียหายไปหลายต้นครับ โขลงนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ตัว มีทั้งช้างตัวใหญ่และก็ช้างตัวเล็กหลากหลายขนาดและหลากหลายวัย จากพฤติกรรมที่พบช้างป่าโขลงนี้กินต้นยางเป็นอาหาร
แทะเปลือกยาง โอ้โห
โดยล้มต้นยางเพื่อกินเปลือกและก็ใบ
มาดูต้นที่ล้มเลยแทะเปลือก
ทำให้ต้องเร่งผลักดันออกจากพื้นที่โดยด่วน
ไม่กินใบด้วยนะ
แต่ขณะนี้โขลงช้างได้อาศัยหลบอยู่ในที่ใดแห่งหนึ่งในบริเวณนี้เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องค้นหาให้พบโดยเร็วและก็ผลักดันให้พวกเขาเนี่ยกลับเข้าป่าให้สำเร็จให้ได้ครับ
อืม ดูแทะเปลือกยางต้นยางกิน อ๋ออ๋อ ยิ่งจุดก็ยิ่งนั่นเลยดิ คนอยู่ไหนวะ พี่เห็นไฟอยู่บนยอดนู้นนะ
เขาจอดวงเวียน
ไม่พี่เห็นไฟอยู่บนยอดนู้นนะ เมื่อกี้แวบๆที่พี่ถามว่าบ้านคนหรือเปล่าวะ
นั่นไม่ใช่ เออยางล้ม
ต้นยางล้มอ่ะข้างหน้า
ยางล้มได้ไงอะ
วันนั้นเราผ่านไงเจ๊
ฮะ
ไอ้วันที่เราผ่านให้มันกินกล้วยแรกๆอ่ะ
อ๋อ มอเตอร์ไซค์ผู้ใด
ภารกิจนี้ท้าทายทุกวินาที
อย่าพูดสิ
พื้นที่ที่มืดและก็วางเวง สวนยางแทรกด้วยสวนปาล์มและก็ป่า
อืม
เสริมด้วยน้ำฝนที่ทำให้พื้นดินเฉอะแฉะ
พี่ว่ามันอยู่บนยอดนู่นแหละมัน
เสียงกบและเขียดร้องประสานกัน
เห็นมีไฟส่องอยู่
ทำให้บรรยากาศที่เห็นเนี่ยยิ่งน่ากลัวมากเลยครับ
จะเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวผมตามโทรตามอ้วนมาบอกคนแรกเลย
โอ้ยไอชุดนั้นชุดนั้นอย่างเละที่พี่อ้วนไปอ่ะ บางคนก็ลงแล้วก็จอด
แต่ตัวเดียวนะ
สวยไหม
กี่ตัวกี่ตัว
พี่จันหญิงเหล็กของเราและทีมงานไม่เคยถอยครับ เส้นทางมืดมีแต่อุปสรรค แต่เพื่อความปลอดภัยของคนและช้าง พวกเขาไม่ได้กลัวเลยครับ
เยอะไหม เราดักหน้าปะเนี่ย
หนูว่าน่าจะข้ามแล้วนะดูทรงแล้วอะ
ฮะ โอ้กูดักหน้าเราดักหน้าเปล่า
ข้ามแล้วเจ๊
เหรอ
ดูฝั่งขวาเลยมันข้ามฝั่งขวา
นู่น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 
ในที่สุดก็ตามหากันจนเจอครับ เจ้าหน้าที่คอยดูแลผลักดันให้ออกจากพื้นที่ของชาวบ้านทันทีครับ
เนี่ยนะข้างหน้า พี่พี่ปูเดินหน้าดิ พี่ปูพี่พี่ปูเดินหน้า มันทำนู้นเนี่ย
กินอะไรกันวะเนี่ย
ช้างบานเลยน่ะ
อ้าว
นี่อีกเนี่ยเนี่ยนี่ก็มีเนี่ย
นู่นแหละจะไปกินนู่นแหละ
เฮ้ยฝั่งฝั่งนู้นมันมีแสงไฟนะ
เพชรแน่เลยที่เรามันถ่ายรูปมันอ่ะ ใช่ เข้าเกาะย่าคาแล้วน่ะ
งานแบบนี้อาจจะดูเหมือนซ้ำซาก แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยใจรักในธรรมชาติ และมีหน้าที่แม้ไม่มีใครกล่าวขาน ไม่มีใครยกย่อง
หือ
เพราะนี่คือภารกิจของคนทำงานที่มีเงินเดือนน้อยนิด แต่เต็มไปด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ในการปกป้องทั้งคนและช้าง อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
เขามาทำกันเอง
ขอบคุณทุกๆการดูแลครับ เพราะป่าคือบ้านของสัตว์ป่าที่เราทุกคนช่วยกันดูแล ขอบคุณครับ
แต่ก็โล่งขึ้นเยอะเลยเห็นไหม เออ ใช่ ไม่ใช่ว่าถึง ถึงก็จวนตัวแล้วไง
ใครกล้ารื้อ ใครกล้ารื้อ นี่ถูกบ้าง